ขบวนเรือหลวง ออกไปสำรวจ เปิดเส้นทางทะเล
ที่เราไปซีหยาง ก็เพื่อขยายบารมีต้าหมิง เมตตาผูกมิตรทุกชนเผ่าขยายพระคุณ สั่งการขบวนเรือมุ่งหน้าต่อไปเข้าสู่แอตแลนติก